เบาะที่นอนในรถพับได้ ผมก็ซื้อไว้ให้เด็กๆที่บ้านนะครับ เวลาผมไปเที่ยวนะครับ หรือว่าพาเด็กๆไปโรงเรียนนะครับ ก็นั่งสบายเลยครับ ที่เบาะนะครับก็จะมีสาย belt คล้องกับพนักพิงนะครับ สามารถปรับได้ด้วยนะครับ เบาะก็มีขนาดกว้างนะครับ ผู้ใหญ่ก็สามารถนอนได้นะครับ การพับเก็บก็พับเก็บได้อย่างง่ายนะครับ สะดวกมากๆนะครับในการพกพา ผมก็ซื้อติดรถไว้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์เสริมที่ดีมากๆเลยนะครับ เวลาเดินทางไกลนะครับ เด็กๆก็สามารถนอนได้นะครับ ผู้ใหญ่ก็นอนได้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ดีมากๆเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ผมปักหมุดให้ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างนี้แล้วนะครับ
เบาะปูนอนหลังรถไม่ต้องสูบลม ขยายใช้งานได้ภายใน ห้า วิหมอบนิ่ม นอนไม่ปวดเอว ติดตั้งได้ง่าย ปูนอนได้ถึง สาม คน พื้นที่กว้างขวาง พับเก็บได้ประหยัดพื้นที่ พับแล้วมีขนาดเล็ก ด้านในเป็นฟองน้ำ นอนนานๆไม่ปวดหลัง พกพาใช้งานได้ง่ายสุดๆ สั่งสินค้าจิ้มที่ตะกร้าได้เลยจ้า
นอนได้ด้วยวางของไว้ด้านล่างได้ด้วยแนะนำเป็นที่นอนในรถรุ่นนี้เลยจ้าแม่ ที่นอนในรถรุ่นนี้จะเป็นแบบพับเก็บได้นะคะ เวลาใช้งานกางออกมาแล้วก็จะมีสายคล้องด้านหลังแบบนี้เลยนะคะแม่ วิธีใช้งานทำตามในคลิปได้เลยนะคะ บ้านไหนเดินทางบ่อยๆ อยากนอนสบายๆบนรถแนะนำเลยจ้า บ้านไหนอยากตามเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้จ้า